น้อง พี่น้อง ข่อยสิรายงานสดจากสายฝน เจ้าว่า ข่อยสิพาเจ้าไปเบิ่งหยังเอา แทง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 อุ้ยตายตายท่ามกลางสายฝน พี่น้องเอ้ย ฝนกับใจเกินร้อยไปหยังจังเป็นตะพี่น้องกันแท้ โธ่ เอาฮอดวะ กะนางอยู่ในโฮมกระต่ายค่ะ <laughs> พี่น้อง มันหาเสือเลยตอนแรกก็สวยงามอารับอาราม ต่อไปต่อมา จมอยู่ใต้น้ำ <laughs> เพ็ญนภารายงานสด จาก ไปเบิ้งไปเบิ้งพี่น้องทั้ง เดี๋ยวเบิ้งพี่น้องเบิ้งนี่เบิ้งนี่เบิ้งนี่หดตะยอตะแยอยู่นะคะดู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 พี่น้อง มาดูดู ดูสิคะ มันหาเสือเลยว่า วังแรงรายงานสดไปแล้วว่าจะไม่มีฝนปลอดฝน บนสุดท้ายปลอดแหกค่ะ <laughs> ดูดู ไปดูท่านผู้ชมสิคะ ท่านผู้ชมกำลังทำอะไรอยู่คะ ไหน อ้าว ไม่เห็นจะมีท่านผู้ชมเลยค่ะ <laughs> พี่น้อง ดูสนามสิคะเพียนลิ่นค่ะ ไม่มีใครเลย เพิ่นกันนี้เขาห่มเมิดค่ะพี่น้องเดี๋ยวเบิ่งเดี๋ยวเบิ่งเวลาเต้ยเต้ยพะนะเพิ่นบอกสุไฟเต้ยเฮ็ดจังไดเอาชีวิต ดูดู เหลือแต่แต่อันเดินปูนค่ะ แต่เหลือโตนให้โอ้ย มื้อใดกันนี้ฝนบ่ม่มจักเทื่อ จะว่าเป็นจังได <coughs> ของเสียหายหมดพี่น้องเบิ่งดู นะ ของสวยๆงามๆลงไปน้ำอันนี้เบิดเบิ่งพุ่นล่ะพุ่นล่ะ ตั้งแต่ทั้งหยัง จะว่าเป็นจังไดน้อเนาะ เป็นหยังคือบ่ให้เล่นดีๆงามๆแน่น้อ ใครแน่แต่แต่ไฟเสียงสีแล่นรวยๆได้อยู่นี่ อันอื่นหนีเหมิดแต่คนหน้าเวทีก็หนีเหมิดค่ะพี่น้อง คิดเบิ่งโลด เบิ่งชุมชนแออัดทั้งนี้ค่ะเต้นไผเต้นมันค่ะห่อย่างดีเลยค่ะพี่น้อง เสลียงยังบ่ทันแน่นั่นอยู่ นางเอกตายนะคะตายยังไม่ได้ออกเลยค่ะ <laughs> พี่น้องฝนกับมายามก่อนจังเสียดูดู รีไผมัน อีฉันก็อยากรายงานสดค่ะอยากเว้าสู่พี่น้องฟังก็เลยต้องกังห่มออกมาดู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  <laughs> แต่งตัวบลวก จะเอ จะเอ <laughs> สู้หรือเปล่าใจเกินร้อยสู้หรือเปล่าคะ
สู้ค่ะ
เก่งมากลูก ฮัลโหล ฝั่งโน้นเป็นไงมั่งคะ
สบายดีนะแม่
อ่า ฝนเศร้าโตกกับสู่ต่อแล้วพี่น้อง สบายมากสำหรับใจเกินร้อย ของจริงของแท้ค่ะ แน่นอนค่ะ กำลัง standby ต่อแล้วพี่น้อง โอเค ฝนก็เริ่มซาแล้ว bye bye รายงานสดจากเพ็ญนภาผ่องพรรณค่ะ